นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกายวาจาจิตตังอะหังวันทาพ่อปู่วิลูปัโขนคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิกายวาจาจิตตังอะหังวันทาพ่อปู่เอง วิสุทธ yeah ิเทวาปูเชมิกายะวาจาจิตตังอหังวันทาพ่อปู่ฉัพพยาปุตตะนคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิกายะวาจาจิตตังอหังวันทาพ่อปู่กันหาโคตมะนคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิกายะวาจาจิตตังอหังวันทาพ่อปู่อนันต นคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิกายะวาจาจิตตังอหังวันทาพ่อปู่มุจจรินนคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิกายะวาจาจิตตังอหังวันทาพ่อปู่ปูชงนคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิกายะวาจาจิตตังอหังวันทาพ่อปู่สีสุดโนคร สุทธิเทวาปูเชมิกายะวาจาจิตตังอะหังวันทาแม่ย่าสีปทุมมาเทวีนคราชวิสุทธิเทวีปูเชมิกายะวาจาจิตตังอะหังวันทาพ่อปู่ศรีสัตตะนคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิกายะวาจาจิตตังอะหังวันทาพ่อปู่เกรดแก้วนคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิ กายะวาจาจิตตังอหังวันทาพ่อผู้ดำแสนสิริจันทานคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิกายะวาจาจิตตังอหังวันทาพ่อผู้ยัสมันนคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิ กายวาจาจิตตังอหังวันทาพ่อปู่คันตะสีเทวานาัคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิกายวาจาจิตตังอหังวันทาพ่อปู่อินนัคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิกายวาจาจิตตังอหังวันทาแม่ยาสีเกตเทวีนคราชวิสุทธิเทวีปูเชม กายะวาจาจิตตังอหังวันทาพ่อปู่ขันทองนัคราดวิสุธทธิเทวาปูเชมิกายะวาจาจิตตังอหังวันทาแม่ย่าขันเงินเทวีนัคราดวิสุธทธิเทวีปูเชมิโอมมหาจาเงินโอมมหาจาทองเป็นกองเป็นก้อนย้อนมาเป็นคาถาว่าโพคังนะมโมเงินโพ กองเทวดเนนะมหาเจจารับทรัพย์นั่งนับได้สามหมื่นล้านกองมะมะมามะมากายะวาจาจิตตังอหังวันทาพ่อปู่วิรูปโขนาคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิกายะวาจาจิตตังอหังวันทาพ่อปู่เอราปทา นคราชวิสุทธ,ธิเทวาปูเชมิกายะวาจาจิตตังอหังวันทาพ่อปู่ฉัพพยาปุตตะนคราชวิสุทธ,ธิเทวาปูเชมิกายะวาจาจิตตังอหังวันทาพ่อปู่กันหาโคตมะนคราชวิสุทธ,ธิเทวาปูเชมิกายะวาจาจิตตังอหังวันทา พ่อปู่อนันตะนัคราชว pues ิส mm ุทธิเทวาปูเชมิกายะวาจาจิตตังอหังวันทาพ่อป nah ู่มุจจรินนัคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิกายะวาจาจิตตังอหังวันทาพ่อป IR ู่ผูชงนัคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิกายะวาจาจิตตังอหังวันทาพ่อปู่สีสุดโธ สุธิเทวาปูเชมิกายะวาจาจิตตังอหังวันทาแม่ย่าศรีปทุมมาเทวีนคราชวิสุทธิเทวีปูเชมิกายะวาจาจิตตังอหังวันทาพ่อปู่ศรีสัตตะนคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิกายะวาจาจิตตังอหังวันทาพ่อปู่เกรดแก้วนคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิ กายวาจาจิตตังอหังวันทาพ่อปู่ดำแสนสิริจันทานคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิกายวาจาจิตตังอหังวันทาพ่อปู่ยัสมันนคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิกายวาจาจิตตังอหังวันทาพ่อปู่คันตะสีเทวานคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิกายวาจาจิตตังอหังวันทา พ่อป ad, mm ู hmm. it ad, ad, ่อินนคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิกายะวาจาจิตตังอหังวันทาแม่ยาสีเกตเทวีนัคราชวิสุทธิเทวีปูเชมิกายะวาจาจิตตังอหังวันทาพ่อปู่ขันทองนัคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิกายะวาจาจิตตังอหังวันทาแม่ยาขันเงินเทวีนัคราชวิสุทธิเทวีปูเชมิ โอมมหาจาเงินโอมมหาจาทองเป็นกองเป็นก้อนย้อนมาเป็นคาถาว่าโพคังนะมะโมเงินโพคังนะมะโมทองกองเทววัดเนนะมหาเจจารับทรัพย์นั่งนับได้สามหมื่นล้านกองมะมะมามะมา กายะวาจาจิตตังอาหังวันทาพ่อปู่วิลูปัคโหนคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิกายะวาจาจิตตังอาหังวันทาพ่อปู่เอราปทะนคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิกายะวาจาจิตตังอาหังวันทาพ่อปู่ฉัพพยาปุตตะนคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิ กายะวาจาจิตตังอหังวันทาพ่อปู่กันหาโคตมะนาคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิกายะวาจาจิตตังอหังวันทา พ่อปู่อนันตนัคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิกายะว,วาจาจติตตังอหังวันทาพ่อปูอ่มมจรินนคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิกายะวาจาจิตตังอหังวันทาพ่อปู่ผูชงนัคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิกายะวาจาจิตตังอหังวันทาพ่อปู่สีสุโธ ุทธิเทวาปูเชมิกายะวาจาจิตตังอหังวันทาแม่ย่าสีปทุมมาเทวีนคราชวิสุทธิเทวีปูเชมิกายะวาจาจิตตังอหังวันทาพ่อปู่ศรีสัตตะนคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิกายะวาจาจิตตังอหังวันทาพ่อปู่เก็ดแก้วนคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิ กายวาจาจิตตังอหังวันทาพ่อปู be, rados, ่ดำแสนสิริจันทานคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิกายวาจาจิตตังอหังวันทาพ่อปู่ยัสมันนคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิกายะวาจาจิตตังอหังวันทาพ่อปู่คันตะสีเทวานคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิกายวาจาจิตตังอหังวันทา พ่อปู่อินนคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิกายะวาจาจิตตังอหังวันทาแม่ยาสีเกศเทวีนคราชวิสุทธิเทวีปูเชมิกายะวาจาจิตตังอหังวันทาพ่อปู่ขันทองนคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิกายะวาจาจิตตังอหังวันทาแม่ยาขันเงินเทวีนคราชวิสุทธิเทวีปูเชมิ อมมหาจาเงินโอมมหาจาทองเป็นกองเป็นก้อนย้อนมาเป็นคาถาว่าโพคังนะมมะโมเงินโพคังนะัมะโมทองกองเทววัดเนนะมหาเจจรับทรัพย์นั่งนับได้สามหมื่นล้านกองมะมะมามะมา กายะวาจาจิตตังอาหังวันทาพ่อปู่วิลูปัโขนคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิกายะวาจาจิตตังอาหังวันทาพ่อปู่เอลาปทะนคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิกายะวาจาจิตตังอาหังวันทาพ่อปู่ฉัพพยาปุตตะนคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิ กายะวาจาจิตตังอาหังวันทาพ่อปู่กันหาโคตมะนัคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิกายะวาจาจิตตังอาหังวันทาพ่อปู่อาน,าน,นันตนัคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิ กายะวาจาจิตตังอหังวันทาพ่อปู่มุจจรินรนคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิกายะวาจาจิตตังอาหังวันทาพ่อปู่ผูชงนัคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิกายะวาจาจิตตังอหังวันทาพ่อปู่สีสุดโธนัคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิ กายวาจาจิตตังอหังวันทาแม่ย่าสีปทุมมาเทวีนคราชวิสุทธิเทวีปูเชมิกายวาจาจิตตังอหังวันทาพ่อปู่สีสัตตะนคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิกายะวาจาจ an ิตตังอหังวันทาพ่อปู่กรดแก้วนคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิ กายวาจาจิตตังอะหังวันทาพ่อผู่ดำแสนสิริจันทานคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิกายวาจาจิตตังอะหังวันทาพ่อปู่ยัสมันนคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิกายวาจาจิตตังอะหังวันทาพ่อปูคันตะสีเทวานคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิกายวาจาจิตตังอะหังวันทา พ่อปู่อินนคราชวิสุทธิเทวาบูเชมิกายะวาจาจิตตังอหังวันทาแม่ยาสีเกตเทวีนคราชวิสุทธิเทวีบูเชมิกายะวาจาจิตตังอหังวันทาพ่อปู่ขันทองนคราชวิสุทธิเทวาบูเชมิกายะวาจาจิตตังอหังวันทาแม่ยาขันเงินเทวีนัคราชวิสุทธิเทวี อมมหาจาเงินโอมมหาจาทองเป็นกองเป็นก้อนย้อนมาเป็นคาถาว่าโพคังนะมะโมเงินโพคังนะมะโมทองกองทวัดเนนะมหาเจจารับทรัพย์นั่งนับได้สามหมื่นล้านกองมะมะมามะมา กายะวาจาจิตตังอาหังวันทาพ่อปู่วิรูปโขนะคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิกายะวาจาจิตตังอาหังวันทาพ่อปู่เอราปทะนะคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิกายะวาจาจิตตังอาหังวันทาพ่อปู่ฉัพพยาปุตตะนะคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิกายะวาจาจิต ตังอหังวันทาพ่อปู่กันหาโคตมะนัคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิกายะวาจาจิตตังอหังวันทาพ่อปู่อนันตนัคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิกายะวาจาจิตตังอหังวันทาพ่อปู่มุจรินนัคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิ กายะวาจาจิตตังอหังวันทาพระปู่ผู้ชงนคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิกายะวาจาจิตตังอหังวันทาพระปู่สีสุดโธนคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิกายยะวาจาจิตตังอหังวันทาแม่ย่าสีปทุมมาเทวีนคราชวิสุทธิเทวีปูเชมิกายะวาจาจิตตังอง วันทาพ่อปู่สีสัตตะนคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิกายะวาจาจิตตังอหังวันทาพ่อปู่ก็ดแก้วนคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิกายะวาจาจิตตังอหังวันทาพ่อปู่ดำแสนสิริจันทานคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิกายะวาจาจิตตังอหังวันทาพ่อปู่ยศสมันนคราชวิสุทธิเท เชมิกายะวาจาจิตตังอหังวันทาพ่อปูคันตะสีเทวานัคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิกายะวาจาจิตตังอหังวันทาพ่อปู่อินนัคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิกายะวาจาจิตตังอหังวันทาแม่ยาสีเกตเทวีนคราชวิสุทธิเทวีูเช กายะวาจาจิตตังอะหังวันทาพ่อปู่ขันทองนคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิกายะวาจาจิตตังอะหังวันทาเมยะขันเงินเทวีนคราชวิสุทธิเทวีปูเชมิโอมมหา